สวัสดีครับ ผมเพชรมงคลเมืองศรีมาครับ
ครับวันนี้ชั่งพิกัดเท่าไหร่
ร้อยสามสี่ครับ
เป็นไงมาชั่งครั้งแรก
ก็ผ่าน
อ่ะมาสบายเลยเนาะได้คุมไหมพิกัดนี้
สบาย คุมมาครับ
คุมมากี่โล
สี่โล
ครับเราซ้อมอยู่ที่
ค่ายเพชรนาคาครับ
อ่าก็อยู่ที่อุตรดิตถ์เนาะ
ครับ
ว่างผู้ซ้อมมีใครบ้างอ่ะที่นู่น
มีเฉียบขาดแล้วก็ ไอทรงเดชแล้วก็
อืม
พวกดากีมัจจุราชครับ
พวกมัจจุราชนะอ่ะเก็บตัวมากี่วันครับรวมๆแล้ว
ก็เดือนหนึ่งครับ
เดือนหนึ่งได้นะพรุ่งนี้ต้องเจอใครครับ
เจอกับคนจีนนักมวยจีน
นักโค้ชจีนนะเคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ได้ดูเทปดูฟอร์มเคยเห็นไหมเนี่ย
ไม่ไม่เคยครับ
แล้วเราจะวางเกมวางแผนไงดี
ก็ตามฟิตซ้อมมาครับ
อืมก็ตามที่เราเตรียมมาเนาะ
ครับ
คิดว่าหนักใจไหมเจอมวยคนจีนที่แบบมาบู๊อย่างนี้ไม่หนักใจเลยทำไมอ่ะ
ไม่หนักใจครับ ก็มั่นใจว่าการฟิตซ้อมมาดี
อืมคิดว่าความเป็นมวยเราน่าจะเอาอยู่เนาะ
ครับ
แล้วเราล่าสุดชกไว้ที่ไหนอ่ะ
ชกที่อุตรดิตถ์ครับ
อ่า
แล้วก็เชียงใหม่
ได้เคลื่อนไหวมากี่ไฟต์ปีนี้
สามไฟต์ครับ
สามไฟต์
ครับ หยุดไปนาน
ประมาณ
หยุดไปปีกว่า
ปีกว่านะก็กลับมาสามไฟต์เป็นไง
ชนะครับ
ชนะหมดเลยเนาะได้ชั่งไหมที่ที่ชกชกกันนั่นนี้
ไม่ได้ชั่งครับ
ไม่ได้ชั่งเลยนี่คือเพิ่งกลับมา
ครับ
ชั่งน้ำหนักเหรอ
ครับ
เป็นไงพอไหวอยู่นะ
ไหวครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุยี่สิบแปดครับ
คนจังหวัด
กาฬสินธุ์ครับ
ไปปล่อยกิโล
ไปปล่อยหกสิบสี่ครับ
พื้นเพเราเป็นมวยอะไร
ไม่ฝีมือครับ
อ่าซ้ายหรือขวา
ซ้ายครับ
สูงร้อย
ร้อยหกร้อยเจ็ดสี่ครับ
เราชกมวยทั้งหมดนี่ประมาณ
เยอะอยู่ครับหกสิบกว่าไฟต์ได้
ฝากเป็นน้องเพื่อเชียร์พรุ่งนี้หน่อยครับ
ครับฝากพี่น้องชาวจังหวัดกาฬสินธุ์ช่วยเชียร์ด้วยนะครับ
อืมโอเค
ก็ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ